วันหยุดแบบนี้มาทำสุกี้โรลทานกันดีกว่าค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงของเราก็จะมีขึ้นฉ่าย แครอท วุ้นเส้น ผักกาดขาวนะคะ ก่อนอื่นก็นำแครอทมาซอยเป็นเส้นๆ แล้วก็แช่วุ้นเส้นให้นิ่มก่อนนะคะ ส่วนผักกาดขาวก็แกะออกเป็นใบๆ เนื้อสัตว์เราก็จะใช้สามอย่างก็จะมีหมูสไลด์ หมูบด แล้วก็ไก่บดค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่ใช้หมักก็จะมีน้ำมันงา น้ำมันหอย ซีอิ๊ว พริกไทยดำ แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะมาลวกผักกาดขาวกันก่อนนะคะ เพื่อใช้สำหรับห่อ ตอนห่อมันก็จะได้ห่อง่ายๆ ลวกไม่ต้องสุกมากนะคะ แค่พอให้เขานิ่มๆ ให้เราม้วนได้ก็พอค่ะ ในน้ำก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ สีของผักจะได้ไม่ไม่ซีดนะคะ พอผักนิ่มแล้วก็นำมาผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ พอผักเย็นหรือว่าคลายความร้อนแล้ว เราก็นำมาห่อกับเครื่องสุกี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ วิธีการห่อนะ ก็จะวางผักกาดขาวลงไปก่อนแผ่ให้มันเต็มเต็มใบแบบนี้นะคะ ใครจะเอาอะไรยังไงเรียงได้ตามใจชอบไม่มีลำดับนะ แต่โบก็จะวางวุ้นเส้นลงไป ตามด้วยแครอท แล้วก็ขึ้นฉ่าย ถ้าเป็นส่วนของพวกเนื้อบดไก่บดหมูบดโบก็จะเอาวางโปะไว้ด้านบนนะคะ การม้วนก็คือเราก็จะม้วนจากส่วนก้านขึ้นไปนะคะ ค่อยๆม้วนนะ แล้วก็เก็บใบข้างๆเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ไส้มันทะลักออกมา เพื่อความสวยงามนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆห่อเข้าไป เก็บใบข้างๆเข้าไปด้วย มันก็จะสวยนะคะ แหม เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการใช้หมูสไลด์มาห่อนะ ถ้าเป็นหมูสไลด์โบก็จะนำเนื้อของหมูสไลด์หรือว่าเนื้อสไลด์น่ะมาวางไว้บนผักก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยวาง พวกวุ้นเส้นแล้วก็พวกผักลงไปนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ ห่อเหมือนกับที่ทำ กับตัวคลิปแรกนะคะ ก็คือม้วนจากก้านขึ้นไป แล้วก็เก็บด้านข้าง ตัวหมูสไลด์นี่ก็จะเก็บได้สวยกว่า เพราะว่าเนื้อมันไม่ทะลักออกมาเหมือนกับพวกเนื้อบดอะไรพวกนี้ ค่อยๆห่อ ระวังผักขาดนะคะ นี่ เสร็จแล้ว จากนั้น เราก็จะนำไปวางในหม้อนึ่ง นำไปนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ผักของเราก็จะสุกกำลังดีนะ ไม่เปื่อยจนเกินไป จากนั้นก็นำมาจัดจานเสิร์ฟทานพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้อร่อยๆที่เราเลือกมานะคะ น้ำจิ้มที่โบเลือกมาทานด้วยในวันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ของเพียวไลฟ์เป็นสูตรโลโซเดียมนะคะ